ชัยภูมิปล่อยคาราวานทานน้ำใจชาวชัยภูมิรวมพลังช่วยภัยน้ำท่วมโดยบริจาคสิ่งของและบรรจุถุงยางชีพไปช่วยเหลือพี่น้องภาคเหนือและภาคอีสานผู้ประสบภัยน้ำท่วมสองคันรถพ่วง คณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยสมาชิกแม่บ้านเมตตาธรรมมูลนิธิสกลนครร่วมแบ่งปันน้ำใจเงินบริจาคซื้อสิ่งของและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นมอบให้กับสมาคมกู้ภัยเขตเมืองสกลนครนำไปช่วยเหลือประชาชนต่อไป และที่จังหวัดหนองคายกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลและยานพาหนะพร้อมเครื่องจักรกลเร่งฟื้นฟูปรับปรุงทางขึ้นวัดผาตากเสื้อจุดที่ตั้งสกายวอล์กจุดชมวิวกระจกใสแห่งแรกของไทยที่เห็นวิวแม่น้ำโขงสองฝั่งไทยลาวได้อย่างสวยงามหลังจากถนนทรุดตัวพังเสียหายจากเหตุน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากฝนตกหนักในห้วงที่ผ่านมา ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในอีสานวันนี้ สิบห้านาฬิกาทาง เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสาน